สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำ challenge test กันว่าหนึ่งถังจะวิ่งได้กี่กิโลเอาไอ้น้องแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าเต็มถังเว้ย มาดูกันดีกว่าครับว่ามันจะได้สักกี่กิโล ถังน้ำมันเราจุได้ หกสิบเอ็ด ลิตรนะครับ บวกลบไม่เกิน หนึ่งจุดแปด แล้วก็วันนี้เราจะมาขับขี่ในโหมดประหยัดนะครับ โดยมีการคืนค่าพลังงานกลางๆมาตรฐาน ตอนนี้เลขไมล์เราอยู่ที่ สองพันห้าร้อยแปดสิบหก กิโลเมตรนะครับ เราก็จะมาจดเลขนี้ไว้เพื่อที่จะได้รู้ว่าเราวิ่งไปอีกเท่าไหร่ รถบอกว่าเราวิ่งได้อีก หนึ่งพัน กับ ห้าสิบแปด กิโล ป๊าดตอนนี้เราก็ขับไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบสี่ กิโลเมตร รวดเร็วมากเลย เห็นไหมครับ น้ำมันลดลงไปนิดเดียวเอง ไม่น่าเชื่อยังวิ่งได้ตั้งเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตร โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมากเลย เห็นหน้าผมไหม ต่อไปเรามาลองเช็คข้อมูลจาก Great Wall Motor ดูว่าเที่ยงตรงไหม ขณะนี้เรามีน้ำมัน ห้าสิบ ลิตร ยังวิ่งได้อีก แปดร้อยหกสิบแปด กิโล จริงหรือเปล่า นี่ฮะ เราดูข้อมูลของแรงดันลมได้ด้วย ดูว่าเปิดแอร์หรือยัง อะไรอีกมากมาย อะไรวะ ก็แอปมันดีมากเลย ครับผม เลขไมล์ในแอปกับเลขไมล์ในรถเหมือนกันเลย ผมถ่ายมาให้ดูแล้ว
ซึ่งการใช้งานในเมืองและชานเมืองเป็นหลัก ใช้ความเร็วได้ไม่มาก เพราะว่ามันสลับกับรถติดเป็นระยะ การขับขี่บริเวณบางใหญ่ปากเกร็ดปากเกร็ดติวานนท์รัตนาธิเบศรมาดูกันครับ ว่าผมขับไปแล้ว สองร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตร น้ำมันลดไปแค่ขีดเดียว เหลือๆ สุดยอดแห่งความประหยัด ระยะทางตอนนี้ก็ตามที่เห็นว่ารถเรายังวิ่งได้อีก สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด กิโล เห็นไหมครับ ว่าผมถือมือถือนิ่งขนาดไหน เนื่องจากรถมันมีความนุ่มนวลทำให้สามารถถือมือถือและก็ถ่ายไปได้ด้วย ขนาดวีวิ่งด้วยความเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้ พระเจ้าจอร์จผมลืมพูดไป ขนาดเนี้ยมันขึ้น อี วี คุณสังเกตเห็นไหม ไม่เห็นใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวผมจะซูมให้คุณดู สังเกตดีๆที่ด้านขวามือ คุณจะเห็นสัญลักษณ์ อี วี ขึ้น คุณเห็นไหมครับ คุณยังไม่เห็นใช่ไหม เดี๋ยวผมจะซูมให้คุณดู คุณยังไม่เห็นใช่ไหม เพราะผมยังไม่ได้ซูม รอสักครู่ มันไม่ซูมนี่หว่า ไหนบอกซูมไง ไม่เป็นไร ตอนนี้เห็นไหมฮะ อี วี หายไป มันจะขึ้นอัตราการสิ้นเปลืองขึ้น นี่ผมซูมให้คุณดูแล้ว ว่ามันต่างกันยังไง ถ้า อี วี ขึ้น อัตราการสิ้นเปลืองจะเป็นศูนย์ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้น้ำมัน เราใช้รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราใช้ อี วี มันเป็นการประหยัดพลังงาน มันคือโลกอนาคต นี่คือรถของโลกอนาคต คุณเห็นหรือยัง โอ้ไม่น่าเชื่อเลย พระเจ้าจอร์จ คุณดูสิ ว่ามันยังขึ้นศูนย์อยู่ เพราะว่าผมใช้ อี วี ไง คุณอยากใช้บ้างไหม ผมแนะนำให้คุณไปซื้อ หาคนมาหารกับคุณ ช่วยกันผ่อนแบบผม อี วี หายไปแล้วเห็นไหม คุณดูว่าอัตราการสิ้นเปลืองมันกำลังจะเพิ่มขึ้น คุณเห็นไหมครับ คุณดู คุณยังไม่เห็น เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่คุณจะเห็น คุณดูสิครับ ใครอัดคลิปวะ อ้าว นี่ครับ มาแล้ว มันขึ้นมาแล้ว สิบเอ็ด กว่าจุดหนึ่ง เห็นไหมครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเพิ่มขึ้น เพราะว่าตอนนี้ใช้น้ำมัน สัญลักษณ์ อี วี จะหายไป นี่คือ
จบไปแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ขับไปแล้ว หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตร นี่ไง ระยะทางทั้งหมดในวันนี้ เมื่อกี้คือเพื่อนผม เสียงเพื่อนผมเอง เราก็จะมาช่วยกันรีวิวรถ อันนี้ผมให้คุณดูที่บันทึกจากแอปนะฮะ ว่าในรถเหลือน้ำมันอยู่ ยี่สิบสาม ลิตร มาฟังเสียงเซ็นเซอร์กันดีกว่า
โอ้ เสียงเซ็นเซอร์ดังมากเลยนะครับ การขับรถแบบติดๆในช่องทางแคบๆ เซ็นเซอร์จะดังมาก เอาตอนนี้ขับไปแล้ว เก้าร้อยสี่ กิโลเมตร เหลือวิ่งได้อีก หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร โอ้โห มันวิ่งได้เยอะมากๆเลยเห็นไหมครับ เอ่อ นี่ครับหน้าผมหล่อไหมครับ
นี่ไง เมื่อน้ำมันใกล้หมดเหลือในหนึ่งในสี่ของถังมันจะเตือนมาที่แอป ซึ่งมันก็เข้ามาที่มือถือเรา มันทำให้เราทราบรีบต้องรีบไปเติมน้ำมันด่วน เห็นไหมครับตอนนี้เรายังวิ่งได้อีกหนึ่งร้อยสี่กิโลนะครับ ผมจะวิ่งไปถึงให้มันหมดก็ไม่ดี ผมก็เลยไปเติมน้ำมันดีกว่า เดี๋ยวผมจะไปเติมน้ำมันให้เต็มถังนะครับ เพื่อที่จะมาคำนวณดูว่าสรุปแล้วเราใช้น้ำมันไปเท่าไหร่มองเห็นทะเบียนผมไหมครับ เอาไปแทงหวยได้นะครับ ถ้าใครมองทัน
เออ น้องๆ เก้าสิบห้า เต็มถังนะ เดี๋ยวพี่จะเติมให้เต็มเลย เพื่อที่จะได้ไปดูว่าวันนี้วิ่งไปกี่โล
ครับผม เดี๋ยวเติมให้ครับพี่
เอ่อ นี่ฮะ เราเติมแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบ บวกกับอีกห้า เป็น เก้าสิบห้า พอดีเลย ตอนนี้น้ำมันแพงมากนะครับ ต้องใช้ให้ประหยัดตอนนี้ สามสิบสองจุดหกศูนย์ บาทต่อลิตร แพงมากๆเลย โชคดีที่ผมใช้ Great Wall Motor HAVAL H หก ทำให้ผมไปได้ไกลมากขึ้น สุดยอด ไม่ได้ค่าโฆษณาเลย ก็ เดี๋ยว เราก็เติมจะเสร็จแล้ว นี่คือหัวจ่าย ใช้น้ำมันไปสรุปให้เลยแล้วกันครับผมคำนวณมาแล้วเราใช้ไปทั้งหมด ห้าสิบจุดสามศูนย์ ลิตรนะครับ ประหยัดสุดๆก็อัตราก็จะโผล่ขึ้นมาใหม่ว่าเราวิ่งอีกพันกว่าโล นี่ก็คือทั้งหมด สามพันห้าร้อยแปด กิโลเมตรแล้วที่ผมวิ่งมาทั้งหมดตั้งแต่ซื้อรถมา
เดี๋ยวหน้าสุดท้ายผมสรุปให้ฟังนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตารางให้ดูทุกท่าน สรุปก็คือ สิบแปดจุดสามสาม กิโลเมตรต่อลิตรครับท่าน ประหยัดมากๆเลย
อย่าลืมปักตะไคร้กดฝากติดตามกดไลค์สับตะไคร้แชร์แล้วก็ขอบคุณ